มาแล้วเรามาตามคำ
สวัสดีครับ วันนี้กูรีวิวนะครับ อี พี ที่หกนะครับ รีวิว เอ่อ เครื่องเกมลูกค้าที่ส่งมาซ่อมนะครับ เครื่องนี้คือเครื่อง Super Mini นะครับ เป็น Super Classic Mini นะครับ ฉลอง ห้าสิบ ปี Nintendo นะครับ ก็เป็นเครื่องทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะไซส์ขนาดประมาณฝ่ามือเองนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก นี่ประมาณฝ่ามือประมาณนี้เลยนะครับ ฝ่ามือ เล็กๆนะครับ ตัวเครื่องก็ <coughs> เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ใช้ เอ่อ Micro ยู เอส บี ในการจ่ายไฟนะครับ แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทรงรูปแบบนะครับ พลาสติกเป็นพลาสติก แข็งๆนะครับ สากๆเหมือนเลียนแบบของเครื่องตัวใหญ่มาเลยนะครับ เครื่องดั้งเดิมของเขาเลย original นะครับ เครื่องนี้คือลูกค้าส่งมาแปลงแล้วก็ฝังเมมนะครับ ตัวเครื่องของมันจะมี memory card แค่ประมาณในตัวเครื่องประมาณ สี่ร้อย เมกนะครับ ซึ่งมันใส่เกมไม่ได้อยู่แล้ว แต่เกมในตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ก็จะมีมาประมาณ ยี่สิบ เกมนะครับ นี่ครับ มีประมาณ ยี่สิบ เกมนะครับ เราก็ทำการ เพิ่มหน่วยความจำให้มันนะครับ เป็น สามสิบสอง กิกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ แต่ลูกค้าเขา ขอให้ลงเกมเพิ่มนะครับ ก็เลยบวกราคาค่าลงเกมเพิ่มไปอีก เป็น Neo Geo นะครับ ลง Neo Geo ให้เขานะครับ ก็ยังไม่ได้ทำก็ ส่วนตัวเสียบนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาครับ ดึงด้านหน้ามาครับ ถ้าไม่ดึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอดึงด้านหน้ามาจะเป็นซ็อกเก็ตอย่างนี้นะครับ เหมือนจอย Wii นะครับ จอยเครื่อง Wii ถ้าใครเล่นเครื่อง Wii จะรู้ว่าเป็นจอยอะไรครับ แล้วก็สามารถใช้กับจอย Wii ได้นะครับ ถ้าไม่มีใครได้ตัวเครื่องมาไม่มีตัว จอยเดิมๆมันมานะครับ อันนี้เขาไม่ได้ให้จอยเดิมมานะ ผมก็เลยใช้จอย Wii ในการใช้เล่นนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ผลิตเมื่อปี เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกขายเดือนตุลา หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องนี้ก็ผลิตมา สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังพอมีขายในช้อปปง Shopee ก็ราคาโอเคโหดได้เรื่องอยู่นะครับ เพราะช่วงนี้หายาก แต่ว่าถ้าใครแนวสะสมอ่ะ ก็จะมีแค่ ยี่สิบ เกมนะครับ เกมหลักๆของเขาก็มี มาริโอ เกมดังๆของค่ายเขาครับ มาริโอ เซลดา คอนท่า อะไรประมาณนั้นนะครับ เคอร์บี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำนองนั้นเลยนะครับ แต่ลูกค้าอยากได้เกมเพิ่มนะครับ เราก็เลยจัดให้นะครับ อ่า เราจะมารีวิวเกมในตัวเครื่องนะครับ ผมแปลงเสร็จแล้วมันจะได้อะไรบ้าง วัสดุเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แข็งจริงๆแล้วก็ใช้ได้ด้วย ลื่นสากๆหน่อยเหมือนของแท้เลย นะครับ มันก็จะทำแบบมินิพกพาได้นะครับ รีเซ็ต แต่ว่าปุ่มเนี้ยเรากดไม่ได้นะ เพราะตรงนี้มันไม่ได้ใส่ตลับนะครับ เล่นผ่านตัว memory ในเครื่องนะครับ แต่ว่าผมฝังไปแล้ว ตอนนี้มันเป็น สามสิบสอง กิกแล้วนะครับ นี่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ภาพก็ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ได้ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการลอง test ให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ว่าเกมที่ผมลงเป็นยังไงบ้าง เล่นอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็น Super Nintendo Mini นะครับ Classic นะครับ อันเล็กๆ น่ารักน่ารักถ้าเทียบกับเอ่อตลับเกมบอยก็อ่ะลองเทียบกับตลับเกมบอยดู มันไม่ได้ใหญ่ไปกว่ากันเลยครับ ดูครับ มันประมาณแค่นี้เองครับ นี่ครับ ประมาณแค่นี้เองเห็นไหมครับ เล็กกระทัดรัดน่ารักพกพาได้นะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราลองไปต่อจอยดูกัน ต่อดูกันต่อเล่นกันว่ามันโอเคไหม smooth ไหมในการลงเกมแล้วเพิ่มเมมไปแล้วเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ พอเราเสียบเสร็จแล้วนะ มันก็จะมีเกมประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเบาเสียงก่อน อ่ะพอเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ เกมที่ผมลงให้นะครับ ก็จะมีตระกูลนะครับ Super นะครับ Famicom นะครับ พี ซี Engine นะครับ Mega Drive นะครับ แล้วก็ Game Boy Advance นะครับ แล้วเดี๋ยวพอจบคลิปนี้ผมก็จะลงเป็น Neo Geo เพิ่มให้เขานะครับ เพราะว่าเมมเหลือเยอะมาก ฝังไว้เยอะมากนะครับ เรามาเริ่มที่เกมของ Super ก่อนนะครับ อันนี้คือเมนูจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ไม่ได้ดัดแปลงภาษามานะครับ เดี๋ยวจะแก้ให้ทีหลังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เลือกสเกลนะครับ สี่ต่อสาม นะครับ หรือจะเอาแบบมีขอบจอนะครับ ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็หรือจะเอาแบบเป็นเป็นลายๆแบบคลาสสิกเหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนทีวีเราจะเล่นจะมีลายเส้นเล็กๆวิ่งผ่านนี่นะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับ แบบคลาสสิกหรือจะอะไรนะครับ <coughs> ผมขอเลือกเป็นแบบมีฉากอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วก็เข้ามาที่โหมดของซูเปอร์เลยนะครับ ผมทำไว้ทั้งหมด สิบ แฟ้มนะครับ สิบ แฟ้ม แฟ้มละ สี่สิบเก้า เกมนะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ เกมนะครับ ก็เอาเอาเฉพาะเกมที่เราเล่นนะครับ เริ่มที่แฟ้มแรกก่อนเลยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนแฟ้มก็ต้องจำหน่อยว่าเล่นถึงไหนนะครับ อันนี้แฟ้มที่หนึ่งนะครับ เกมก็จะลงได้ทั้งหมดนะครับ จะเป็น ROM hack หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยมาริโอตัวเนี้ยจริงๆมันไม่มีนะครับ ฮะ เป็นเล่นได้สองคนพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็เล่นได้พร้อมกันเลย ไม่ต้องมานั่งผัดกันทีละตานะครับ Mario Land สาม นี่ครับ มาเกมแนวคุ้นๆแบบที่คุณชอบ Castlevania อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเกมแบบแนวสนุกๆที่ผมคัดออกมาแล้วว่าเกมที่ทุกคนเล่นกันนะครับ เห็นไหมครับ Mario Kart จริงๆเป็น Mario Kart เอ่อ เป็น Mario ขับรถอย่างเงี้ย แต่ผมก็ลงแบบมี ROM hack ที่เป็น เอ่อ เป็น Street Fighter แบบมาขับรถอะไรเงี้ย Contra อ่ะ ลองเกม Contra ก่อนแล้วกัน ก็ ถ้าพูดถึงความนั่นก็โอเคครับ ถือว่าโอเคนะคุ้มนะ ถ้าลงเกมเพิ่มได้มันก็คุ้มนะครับ กับลูกค้าที่ได้ไป แต่นี่เอาเครื่องลูกค้ามารีวิวนะครับ อันนี้คือ คือช่องที่เราเปิดชื่อว่าเอาเครื่องเกมลูกค้ามารีวิว คือลูกค้าเอาเกมอะไรมาซ่อมนะครับ ซ่อมเสร็จผมก็จะรีวิวนะครับ ขอเขารีวิวขออนุญาตเขาก่อนนะครับ นี่ครับ เล่นก็ไหลลื่นไม่สะดุดเลยนะครับ ก็โอเคนะ ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าเกมยังไม่ได้เล่นนานแล้ว จำไม่ได้ ยังไง นี่ เออ มันก็โอเคนะครับเนี่ย smooth ไม่กระตุกนะครับ ภาพก็สวยครับ คมครับ คมใช้ได้เลย อ่า เรามาลองเกมต่อไป อันนี้คือเราก็กดออกมาเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเป็นเครื่องเดิมนะครับ ก็ให้กดปุ่ม reset มันก็จะออกมาหน้านี้นะครับ ส่วนอันนี้ผมใช้จอย V Classic ใช้นะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่มีจอยเดิมของเขานะครับ พอเล่นเสร็จเราสามารถเซฟได้ไหมครับ เซฟได้ เล่นเสร็จปุ๊บมันจะถามว่าเราเซฟไหมเราก็เซฟได้นะครับ เซฟได้ทุกเกมนะครับ มี Data ให้ มีอะไรให้นะครับ เกมหลักๆก็โดยรวมๆมาก็โหลดไว้เยอะเหมือนกันพอพอควรนะครับ เพื่อนๆต้องหลายคนก็ต้องผ่านมาในแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องมีคนผ่านทุกคนนะครับ เครื่องแบบนี้อ่ะ เรามาดูเกมต่อไป <coughs> มาดูว่ามันกระตุกหรือไม่ครับ มันไม่กระตุกนะครับ ผมลองทุกเกมเล่นได้หมด จะมีเฉพาะบางเกมที่ต้องเข้าไปแก้มันเพราะมัน error นะครับ ต่อไปก็เป็นของเครื่องฝั่ง แปดบิตนะครับ <coughs> เอฟ ซี นะครับ อ่าไปไปหาอะไรแฟ้มไหนดีผมก็ไม่รู้มันเยอะเหมือนกันนะ อ่าแฟ้มสองแล้วกัน เชื่อครับคนที่ลงไปเล่นไม่หมดหรอกครับ ผมอัดไปเยอะมาก นี่ครับก็เกมระดับตำนานเกมสนุกสนานในตำนานตลับแพงๆอะไรผมจัดใส่มาให้หมดครับ จูเบอร์ทรงจูเบอร์สามมีหมดครับ ครบทุกภาคนะครับ นี่เลย มานี่เลย มันจะเป็นเกมนินจาเหมียว ก็จะดูว่าผมก็จะมานั่ง test ครับแต่ละเกมว่ามันเข้าได้หรือเปล่าหรือไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เราต้องออกไปแก้เกมนั้นให้เขานะครับ อย่างนินจาเหมียวเนี่ยรู้สึกจะไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องไปแก้นินจาเหมียวให้เขานะครับ ให้มันเล่นได้นะครับ อ่า อย่างเกมนี้อ่ะลองไป ตัวเกมที่โหลดมาส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะครับ เกมในตำนานเลยผมจำได้เลยเกมนี้ยังไงก็ต้องสีแดงครับ สมัยเราเด็กๆ สีแดงเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับนะภาพ เอฟ ซี ก็ซูเปอร์เอ่อภาพของ Famicom แปดบิตนะครับ มันจะคมนะครับ มันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ภาพมันจะคมกว่าเอาเครื่อง Famicom เดิมๆไปทำเป็น เอ วี นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถูกแปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ไปแล้วนะครับ การเล่นก็ smooth เหมือนกันครับ ไม่ได้มีอะไรกระตุกนะครับ ผมว่าจะลองดู เครื่อง อี มู ตัวไหนมันกระตุก แต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้จะมีก็ถ้าลง พี เอส พี นะครับ ใส่ลงไป พี เอส พี จะกระตุกเป็นบางเกมนะครับ แล้วก็ เครื่องเอ่อ พี หนึ่ง นะครับ กระตุกเป็นบางเกมเหมือนกันนะครับ มันสามารถเล่นได้ยัน พี หนึ่ง นะครับ เครื่องพวกนี้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า จอยเรามันไม่ smooth อยู่แล้วครับ มันมี L แค่ แอล อาร์ ครับ มันไม่มี แอล สอง อาร์ สอง นะครับ อนาล็อกไม่มีนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วพอเรา test เกมนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มา เอ่อ ไปดูเครื่องต่อไปกันเลยไหมครับ หรือว่าจะดูไปเรื่อยๆ มันไม่กระตุกนะครับ มันก็ พกพาไปได้ครับ สะดวกสะดวกไปแคมปงแคมปิ้งนี่พกไปเลย ไปนั่งเล่นในเต็นท์ก็ได้ครับ ทีวีพกพาก็มีขายนี้แบบใช้ไฟห้าโวลต์เยอะแยะครับ โหลดแบบเซียนๆมันใส่สามารถใส่สูตร action ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ อืม ไปไปไปมาก็เล่นของเพลินนะครับ ของลูกค้าก็เพลินเหมือนกันนะครับ เอาต่อไปเราก็จะไปที่เครื่องเอ่อ พี ซี Engine นะฮะ หรือ Mega Drive ก่อนไป พี ซี Engine ก่อนก็ได้ครับ พี ซี Engine ผมก็ไม่รู้ว่ามีเกมไหนที่มันแบบสนุกนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยังเข้ามาดู เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อ้าว เกมต่อไปนะครับ เรามาดูกันนี่ พี ซี Engine นะครับ อ่า มันก็จะมีหน้าปกทุกเกมนะครับ ผมมีหน้าปกให้ทุกคนเลยนะครับแหม เอาเกมอะไรดีอะ พี ซี Engine อะผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรกับเขาเท่าไหร่ เพราะว่า สมัยนั้นเครื่องแพงมากครับ ผมคนอย่างผมมันซื้อเล่นไม่ได้นะครับ เราก็ได้แค่ไป ยืนดูเพื่อนเล่นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ เพื่อนเบื่อแล้วถึงจะได้จับนะครับ อันนี้คือ ชีวิตผมเลยนะ เนี่ยพอเป็นช่างซ่อมเกมหรือว่า โน่นนี่ลงกงลงเกมก็ได้จับกับเขาเลยครับ ก็ตอนนี้แหละครับ เอาอันนี้เลยอะ ผมชอบเล่นเกมนี้มันสนุกมากสมัยเด็กๆ ตู้เกมนี้ต้องมัน กระตุกไหม ผิวครับไม่มีตุก แต่ทำไมยิงไม่โดนก่อน เป็นเกมที่เล่นแล้วปวดหัวครับ มันไว เอ้ย อุ้ย เรียบร้อยครับ ตัวแตกนะครับ โอเค ไปอีกเกมนึงสิ จะกระตุกไหมครับ อุ้ย เกมอะไรวะ อ๋อ ก็ไม่รู้ครับ ลงอย่างเดียวครับ ยังไม่ได้เคยสังเกตว่ามันเกมอะไรวะก่อนเลย เพราะผมลงอย่างเดียวจริงๆครับ อาใช่มา โอ้โห ผิวทุกเกมครับ ไม่มีกระตุกนะครับ ผิวทุกเกมจริงๆ เออ เรียบร้อย อ่ะ ไปเกมต่อไปครับ เพื่อความว่องไวครับ นี่รีวิวนะครับ เครื่องเผื่อมีใครสนใจนะครับ ก็ซื้อหามาแล้วก็ส่งมาให้ผมแปลงให้ก็ได้นะครับ อ่า เราไปต่อไปก็ไปที่ เอ่อ เมกะไดรฟ์นะครับ เมกะไดรฟ์ เมกะไดรฟ์ก็ใส่ไว้สิบแฟ้มนะครับ เมกะไดรฟ์สิบแฟ้มก็แฟ้มละห้าสิบนะครับ ประมาณห้าร้อยเกมครับ อ่า มันก็มีเกมนี่ เกมที่ผมชอบมากที่สุดเลย เข้าร้านเกมนี่ต้องเล่นนะเกมนี้ไม่รู้เป็นไรครับ แล้วก็มีเกม Ghostbuster ด้วยนะครับ Ghostbuster เกมบริษัทจัดผีก็ลงไว้เรียบร้อย แต่บางเกมภาพอาจจะแตกเพราะว่า รอม รอมที่เราโหลดไม่สมบูรณ์นะครับ ทุ่มไปเลย เกมมันมัน เอ้ย เอ่อ เกมตระกูลพวกโซนิกก็มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไม่กระตุกเหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้ ถือว่าหล่อครับ อ่า ไคมูระ อื้อหือ เกมนี้ไคมูระนี่แม่งโคตรเซียนอ่ะ ต้อง ต้องเก่งจริงๆอ่ะ ถ้าหัวร้อนเล่นไม่ได้เกมนี้ หัวร้อนเล่นไม่ได้ห้ามเล่นนะครับ โอ๊ย มาโผล่ในพุ่มไม้ได้ไงวะ อ้าว กล่องแรกก็ไม่ ไม่ได้เลยแล้วอ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าภาคเมกาไดฟ์มันกระโดดได้แค่จังหวะเดียวอ่ะ นั่นไง แก้ผ้าไปแล้วดิ โอ้ย มาทำไมพี่บอก มาดิ แก้ผ้าก็วิ่งเอาตายครับ โอเคครับ ไปต่อไปเลย มันลงได้หมดนะครับ เกมคือถ้าใครอยากถามว่าลงอะไรได้บ้าง มันลง เกมบอย เกมบอยคัลเลอร์ เกมบอยแอดวานซ์ เมกาไดฟ์ซูเปอร์ พี ซี Engine เอฟ ซี เอ่อ Neo Geo Namco คือมันไปได้หมดเลย สาม ดี โอ ดี โอ มันก็ไปได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าปุ่มของจอยของคุณอ่ะ มัน มันรองรับไม่ทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นจอยคลาสสิกอะมันจะได้เห็นไหมมันมี มันมี อะไรอะ แซด แอล แซด อาร์ มันก็เท่ากับ อาร์ สอง R อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ไอ้เท่ากับ อาร์ สอง แอล สอง อาร์ สอง ครับ <coughs> ไป อันนี้คือเป็นเกม Boy Advance นะครับ ใส่ไว้ สิบ แฟ้มนะครับ ก็แฟ้มละ สี่สิบเก้า นะครับ เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เกมตามนี้นะครับ ใส่ไว้อัดแน่นเอียด เล่นให้หมดก็พอครับ Castle มานงมาเนียมีวิดีโอด้วยนะ ลงเป็นการ์ตูนไว้ให้ดูนะ แต่ว่าฟังภาษาอังกฤษกันเองอะ นี่ครับ เอาเกมอะไรดีอะ เสนอเกมอะไรดีเรา วันนี้เราจะดูเกมอะไรดีครับ หาเกมหนุกๆดูนะ หาเกมหนุกๆก่อน อันนี้คือเกม Boy Advance ภาพก็ จะบอกว่าสวยนะ สวยเลยแหละ บอกว่าสวยเลย ก็สวยเลยแหละ จริงๆ หามาเล่นได้หามาเลยครับ อันนี้คือเครื่องเกม Boy Advance นะครับ ภาพคมชัดใหญ่เต็มจอยิ่งทีวีจอใหญ่ยิ่งชัดครับ ภาพก็ยิ่งใหญ่ไปด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ผมเล่นแล้วลืมพูดเลย เพลินเพลิน อยากเหมือนอยากจะได้เองแต่ผมเคยมีนะ แต่ว่าผมขายทิ้งไปแล้ว ว่าผมต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับ เพื่อทำการวิจัยงาน ดี ไอ วาย ของผมนะครับ ก็เลยต้องขายเพื่อเอาทุนมาระดมทุน นี่ก็ ถ้า YouTube ผ่านกฎก็คงจะ มีกำลังใจมากกว่านี้ครับ โอเค เทสเกมต่อไปนะครับ เราจะลองให้ดูแบบอย่างละสองเกมสองเกมนะ เพราะว่าเรา คือว่าอะไรอ่ะ มันเวลาเดี๋ยวมันมันนานแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะครับ มันรู้สึกผมจะลงเกม Final ภาษาไทยไว้ด้วยนะ แต่ว่ามันอยู่แฟ้มไหนยังหาไม่เจอนะ นี่เกมปลูกผักก็มีครบเลยนะครับ ใส่ไว้ให้เต็มที่เซลดงเซลด้ามีเต็มดอกครับ เต็มรักเลย โอเคครับ วันนี้ผมก็คงต้องปิดคลิปที่ เกมที่ผมชอบเล่นมากที่สุดคือเกมเซลดานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาดูคลิปผมนะครับ และรอบหน้าผมจะมารีวิวอะไรเรามาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ถ้าเป็นแบบนั้น
แผ่วนะ
พูดกันตรงนี้เลย
ปกติส่งทุกวัน
แต่ยังไง
ตะมุตะมิ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ตะมุตะมิ
ฉันชอบมากเลยเจ้าค่ะ
ตะมุตะมิ
ฉันก็ชอบหล่อนมาก ขอบใจนะ
จ้า